JSL กับช่อง 5 เป็นของคู่กันครับทำรายการไหนก็ประสบความสำเร็จไปซะหมด เรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งวาไรตี้เกมโชว์ทอล์กโชว์คือมีมาหมดเกือบทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ตอนนั้น JSL รู้สึกว่าคันไม้คันมือครับ อยากทำรายการอะไรที่มันแปลกแหวกแนวกว่าชาวบ้าน แล้วตอนนั้นกระแสรายการกีฬากำลังมาเลยทีเดียวครับ เห็นเพื่อนบ้านข้างเคียงค่ายของนิเครือ JSL อย่าง Broad Smile ทำเต็งหนึ่งใช่ไหม ช่อง 5 ก็ทำรายการกีฬาเหมือนกันแต่ไม่ใช่เกมครับ แต่มันคือวาไรตี้กีฬาเลยเป็นที่มาของ Hi-Five Sport ครับ Hi-Five Sport ชื่อนี้หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหรือว่าหลายๆคนเกิดไม่ทันใช่ไหมว่ารายการนี้มันคืออะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ Hi-Five Sport เป็นรายการแนวกีฬา เป็นกีฬาวาไรตี้ก็คือวาไรตี้กีฬาดีๆนี่เองครับ แต่ว่ารูปแบบการนำเสนอรายการนั้นจะมีความคล้ายๆคลึงกับรายการที่เปิดเพลงมิวสิกวิดีโอทั่วๆไปนั่นแหละ ก็เลยเอารูปแบบนี้มา mix กันแต่ว่าไม่ได้เปิดเพลงนะครับ เน้นในเรื่องของกีฬาล้วนนะครับ ผ่านคอนเซ็ปต์ของแต่ละช่วงว่าจะเป็น High Play นะฮะจะเป็นกีฬาที่รู้จักกันดี และเป็นที่นิยมนำเสนอมาในรูปแบบสกู๊ปความยาวประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็คือคัดช็อตเด็ดๆ ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรที่เป็นที่สุดในตอนนั้นสัปดาห์นั้นๆ ที่แบบทางทีมงานสรรหามาก็เอามาฉายให้ชมกันในช่วงของ High Play High Game ก็จะคล้ายๆเหมือนช่วง High Play นั่นแหละก็คือเน้นความสวยงามหรือช็อตเด็ดๆมหัศจรรย์ที่น้อยคนนักจะทำได้นะคะก็คือเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบชนิดที่ว่าเฮ้ยเขาทำได้อย่างไร นะฮะมานำเสนอกันคือ High Play กับ High Game มันก็จะมีความคล้ายๆกันคือสกู๊ปพิเศษที่มันจะมีนำเสนอในหลากหลายรูปแบบอย่างเช่น High Play ก็เน้นในเรื่องอย่างที่บอกไปคือกีฬาในประเภทนั้นๆซึ่งบางทีก็จะเน้นในส่วนที่เจาะลึกของตัวกีฬาให้เราได้เข้าใจมากขึ้นหรือ High Game ก็จะเน้นช็อตเด็ดๆที่ ช่องอื่นไม่ค่อยจะมีแต่รายการนี้เขาจัดมาให้ครับแล้วก็ใครที่ชอบ เรื่องราวเขาเรียกว่าชีวประวัติของนักกีฬาแบบชนิดที่ว่าพอสังเขปก็ต้องช่วงนี้เลย High Profile นะครับก็จะเป็นสกู๊ปพิเศษเรื่องราวเกี่ยวกับนักกีฬาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่แต่ละคน เขาเรียกว่าผ่าน การเดินทางผ่านอุปสรรคผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ประสบความสำเร็จเป็นนักกีฬาแถวหน้าของวงการนั่นคือช่วงของ High Profile ครับแล้วก็สุดท้าย High Jam ก็จะมีพิธีกรภาคสนามนะครับตอนนั้นรายการเนี้ยพิธีกรก็ใหม่มากทั้งคู่ครับนั่นคือคุณปริมกุลศิริสวัสดิ์นางแบบหน้าใสแล้วก็คุณก่อกมลพัฒนาซึ่งหลังๆซึ่งตอนหลังนะครับไม่ใช่หลังๆสิตอนหลังเนี่ยหลังจากที่ทำรายการนี้เขาคือเซียน ก่อ เซียนซุ่มคุ้นไหมครับถ้าคุ้นแสดงว่าคุณเกิดทันรายการนี้นะครับแต่ว่าสองคนนี้ก็ถือว่า ประเดิมงานพิธีกรให้กับ JSL รายการนี้เป็นรายการแรกและถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่น่าสนใจนะฮะคือคุณก่อเนี่ย จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามครับพาไปเจาะลึกกีฬาแปลกๆหรืออะไรที่มันน่าสนใจในแวดวงกีฬามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันนั่นคือในช่วงของ High Jam นะฮะเรียกได้ว่าไปแจมกีฬาไหนเราก็ตามไปแจมที่นั่นนะครับแล้วก็แน่นอนครับมันก็จะมีช็อตหลุดช็อตที่ไม่คิดว่าเฮ้ย ทำไม่ได้ยังไง เราก็มีช่วงไฮโจครับเขาเรียกว่าเป็นรายการที่ทำเป็นรูปแบบของสกู๊ปกีฬาแต่เป็นสกู๊ปกีฬาในรู้สึกที่มีความแปลกแต่ว่าเน้นอารมณ์ของเรื่องราวของกีฬานั้นเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าอย่างที่บอกไปว่า รายการนี้จะมีความแตกต่างจากเต็งหนึ่งที่เป็นเกมโชว์ของบริษัทเพื่อนบ้านใกล้เคียงอย่างบอร์ดสมายแต่ว่า ความตั้งใจของการทำรายการนี้ที่เน้นคุณภาพเนี่ยบอกเลยครับว่า JSL ไม่มีคำว่า น่าเบื่อเลยเพราะว่าสไตล์การทำรายการของ JSL อย่างที่บอกไปครับถ้าเป็นรายการที่เป็นวาไรตี้เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบที่หลากหลายใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นรายการกีฬาครับเมื่อเอาความเป็นกีฬามาผสมกันก็เลยเกิดเป็น รสชาติที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับซึ่งการจับจุดตรงนั้นเองมันคือจุดเริ่มต้นครับเพราะว่าทำ Hi-Five Sport มาสักระยะก็แปลงโฉมรายการใหม่เพราะตอนนั้นออกอากาศวันพุธซึ่งก็ไปชนกับเกมโชว์ยอดฮิตชิงร้อยชิงล้านใช่ไหมฮะ สุดท้ายท้ายสุด JSL ก็กลับมาทำรายการที่นั่นก็คือเกมโชว์แต่เป็นเกมโชว์กีฬาครับที่ใช้ชื่อว่า Game for Go ช่อง ฟิตพอร์ตเขาหยิบเรื่องราวของที่มารายการนี้นำเสนอไปแล้วนะครับแต่จริงๆเราก็อยากจะลงไปเจาะลึกถึง Game for Go กันอีกสักนิดหนึ่งว่าทำไม พี่ออฟพงษ์พัฒน์ถึงมาเป็นพิธีกรรายการนี้เดี๋ยวเราติดตามกันใน EP หน้าของบันเทิงนอกรอบนะครับ